ครับในช่วงนี้ก็ได้ออกคำสั่งให้ทางเจ้าที่ตำรวจไปประจำทุกโรงเรียนนะฮะในช่วงที่ตอนเช้าเข้าโรงเรียนแล้วก็ตอนเย็นในการเลิกโรงเรียนเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันนะครับแล้วก็จะมีการจัดเจ้าที่สายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งตระเวนตรวจสอบในยาม ช่วง ที่โรงเรียนยัง เปิดทำการสอนอยู่ว่ามีเด็กนักเรียนหนีออกมาทำการเล่นเกมหรือว่าหนีออกมารวมกลุ่มอะไรต่างๆนะฮะถ้าเราพบเราก็จะทำนำตัวมาที่สภ.แล้วก็แจ้งให้ฝ่ายปกครองแล้วก็ผู้ปกครองมารับตัวไปนะครับ
ส่วนการมั่วสุมของนักศึกษานะครับ
อันนี้ช่วงนี้ก็มีการเฝ้าระวังแล้วก็ ประชาสัมพันธ์นะฮะแจ้งเจ้าของสถานประกอบการบ้านเช่าหอพักอพาร์ตเมนต์ต่างๆมาประชุมเพื่อที่จะให้ทราบแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องของทางหอพักในการที่จะ ดูแลของผู้เข้ามาพักอาศัยไม่ให้มีการปะปนกันระหว่างชายหญิงแล้วก็ไม่ให้มีการดื่มสุราเล่นการพนันในหอพักในช่วงที่ไปเรียนหนังสือก็จะมีเจ้าที่ ปฏิบัติการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นตำรวจแล้วก็พัฒนาสังคมแล้วก็เจ้าที่อสนะเข้าไปตรวจสอบหากพบก็จะทำการ ตรวจสอบแล้วก็แจ้งผู้ปกครองแจ้งทางฝ่ายปกครองให้มา ดำเนินการร่วมนะครับ